รออยู่ข้างบน
สรุปผลการดำเนินการเอาเชิญ
กลับเรียนท่านผู้ว่า
แล้วก็แต่ตรงนี้ต้องมีเหตุที่ต้องมีเพราะว่า ไฟบังคับที่เป็นแพ็กเกจของกระทรวงทรัพย์นะครับ อันไหนที่เป็นแพ็กเกจเคลื่อนที่เนี่ยตัวหนึ่งประมาณกี่ล้านไม่รู้มัน รู้สึกจะ10 กว่าล้าน
ไม่ถึง
ก็คือเอา ให้มันมิติให้มันได้เด็กก็คืองบปี58เพราะว่าชดเชยกับปี57ที่เราถูกตัดไป คือเคลื่อนไหว แล้วก็หัวจุ่มลงไปในอ่างน้ำแล้วก็พ่นแค่ พ่นออกมา ก็เลยไปคุยกับนายกนายกก็เลยเมื่อวันเสาร์ที่9
วันที่ 13 พฤศจิกาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับได้หายใจได้ร้องได้นะครับกระพริบตาได้ประมาณล้าน ลงมาไม่เกินยาวคือก่อสร้าง อันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ การสร้าง อีกอันนึงนะครับคือซุ้มประตูไดโนเสาร์ทั้งหมด เพื่อให้พิจารณาไว้4จุดนะครับ จุดแรกเลยคือบริเวณแหลมนนวิเศษ อันนี้เป็นข้อเสนอที่ทาง ทีมที่ประชุมได้
โรงเรียนอะไร อุดรน้องมาเจริญ มันไปท้ายรูปมันนั่นกันขนาดไปให้มันไปกราบพันท้ายนรสิงห์สาบานว่าที่อยู่ร่วมกันตลอดไปมันได้ลูกแล้ว